กลายเป็นข่าวใหญ่โตและถือว่าช็อกวงการบันเทิงเป็นอย่างมากเมื่อเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรีดี ออกมาเปิดเผยข้อมูลดาราช่องน้อยสีเป็นพ่อข่ายของ Forex ทรีดี พร้อมมีการเปิดเผยชื่อว่าดาราคนนั้นก็คือ กระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ ซึ่งมีลูกทีมถึง สิบสี่ คน ซึ่งแน่นอนว่าภายหลังการเปิดเผยข้อมูล เรื่องของ Forex ทรีดี ก็กลับมาดังแบบพลุแตกมากกว่าเดิมเพราะจับตาว่าต้นสังกัดจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร สำหรับประวัติของพระเอกดังดาวรุ่งมาแรงกระทิงขุนณรงค์หรือขุนณรงค์ประเทศรัฐบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะก่อนที่จะก้าวเข้าสู่เส้นทางในวงการบันเทิง เริ่มจากเป็นนักแสดงสมทบสู่พระเอกดังดาวรุ่งมาแรง ในขณะที่หนุ่มกระทิงเคยเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลอาชีพมาก่อน แถมตอนเรียนยังได้รับทุนนักเรียนกีฬาอีกด้วยโดยหนุ่มกระทิงเกิดเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นคนจังหวัดเชียงราย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาระดับมัธยมปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ด้วยทุนนักกีฬา และระดับปริญญาตรี จากคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยกรุงเทพ พระเอกดังดาวรุ่งมาแรงกระทิงขุนณรงค์เข้าสู่วงการบันเทิงมาจากการชักชวนของอาจารย์ที่โรงเรียน ซึ่งรู้จักกับนักร้องนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมืออย่างอ๊อฟพงษ์พัฒน์และแดงธัญญา แนะนำให้ลองแคสติ้งเป็นนักแสดง จนได้ร่วมแสดงในซีรีส์เลือดมังกรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รับบทเป็นเล้งวัยหนุ่ม เป็นละครเรื่องแรกในชีวิตของกระทิงขุนณรงค์และหลังจากนั้นก็มีผลงานละครให้ได้ติดตามกันตลอดจากบทสมทบก่อนมาเป็นพระเอกคู่ในละครลิขิตแห่งจันทร์และได้ขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวในละครเทพธิดาปาราส่วนในตอนนี้พระเอกดังดาวรุ่งมาแรงกระทิงขุนณรงค์ก็กำลังมีผลงานละครที่ออกอากาศทางหน้าจอทีวีทั้งก่อนข่าวและหลังข่าวพร้อมกันถึงสองเรื่องละครก่อนข่าวอย่างอ้ายข่อยฮักเจ้าที่ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาและละครสาบซ่อนรักทุกวันจันทร์ถึงวันอังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแถมแววว่าในปีนี้ยังจะมีงานละครเกมโกงเกมที่แสดงประกบคู่กับนางเอกสาวสวยเก้าสุภัสรา นอกจากนี้หนุ่มกระทิงยังมีงานโฆษณาและงานถ่ายแบบต่างๆที่จอคิวให้ทำอีกเพียบ และนอกจากเรื่องงานแล้วเรื่องหัวใจในชีวิตนอกจอของหนุ่มกระทิงกำลังคบหาดูใจกับดาราสาวกระปุกพัชราหรือพัชราทับทองมาได้ราวเจ็ดปีแล้วและวินาทีนี้ทั้งคู่ก็กำลังโด่งดังมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมีแฟนๆติดตามมากขึ้นเรื่อยๆเพราะด้วยความน่ารักและช่วงขาขึ้นที่มีผลงานให้ติดตามแบบต่อเนื่องนั่นเอง
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ